สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางเลขดับกันครับงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางดับล่างของแอดหลวงปู่ชัย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเก้าทุกท่านได้เลขเก้า ต่อมาครับแนวทางดับหลักสิบบนของแอดจิรนันท์ สูตรของอาจารย์ได้เลขห้านะครับได้เลขห้า ต่อมาครับดับหลักสิบสูตรนี้ของอาจารย์ได้เลขแปดนะครับได้เลขแปด แนวทางของแอดจิรนันท์นะครับ ต่อมาครับใบนี้ข้อมูลดับร้อยกับดับสิบ สูตรคำนวณดับร้อยของอาจารย์ได้แปดครับดับสิบได้หนึ่ง ตามสูตรไหนของอาจารย์ท่านใดก็แคปหน้าจอเอานะครับไม่ชอบใจก็ผ่านเนาะ เป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ ถัดมาครับดับร้อยอมตะ สูตรดับร้อยสูตรนี้ได้หนึ่งนะครับได้หนึ่ง ต่อมาครับดับสิบดอกแก้ว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขหกนะครับได้เลขหก แนวทางของป้าแมวนะครับ ใบนี้ดับสิบรักแรกพบได้เลขสี่ ดับสิบได้เลขสี่ ถัดมาครับดับหน่วยบนดอกชบา แนวทางแอดป้าแมวนะครับงวดใหม่ได้เลขเจ็ดนะครับ ดับหน่วยบนได้เลขเจ็ด ต่อมาครับดับล่างของอาจารย์อินทร์ได้เลขสองนะครับได้เลขสอง สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาครับดับบนของอาจารย์ได้เลขสองนะครับ แนวทางของอาจารย์อินทร์เดชเทวนครนะครับ ดับบนได้เลขสอง ต่อมาครับดับหลักร้อยได้เก้ากับสองครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์อินทร์นะครับ มาต่อกันที่แนวทางดับล่างของแอสตางได้เลขเจ็ดครับ ถัดมาครับดับบนหลอดสีได้เลขสาม สิบหกเมษายนหกเจ็ด ใบนี้ดับล่างของแอดไผ่สีทองได้เลขหนึ่งครับได้เลขหนึ่ง ใบนี้ดับสนบนได้เลขหกนะครับ ถัดมาครับดับหลักสิบบนของแอดหลวงปู่ชัยได้เลขหนึ่งครับ ต่อมาครับดับล่าง ของแอดเฉลง เจ เค ได้เลขหนึ่งนะครับได้เลขหนึ่ง ใบนี้ดับบนรอนอนะครับแนวทางของ แอดเฉลงนะครับได้เลขหนึ่งทุกท่านได้เลขหนึ่ง ถัดมาครับดับบนแอดประโชดสองสูตรครับชุดสูตรฝั่งทางซ้ายได้เลขหนึ่ง สูตรฝั่งทางขวาได้เลขเก้านะครับ ตามนี้แนวทางของแอดประโชดนะครับดับบนสองสูตร ถัดมาครับคู่ท้ายบนไม่น่ามานะครับได้แต้มสามนะครับแนวทางของแอดชนะพล ต่อมาก็ดับสิบอ่าดับสิบหน่วยบนของแอดนาคิโนได้เลขหกนะครับ สิบหกเมษายนหกเจ็ด ถัดมาครับดับล่างของอาจารย์ได้เลขสามนะครับดับสนิทล่างได้เลขสาม ใบนี้ ไม่น่ามาล่างได้เลขเก้านะครับเลขไม่น่ามาล่างได้เลขเก้า ถัดมาครับดับล่างสูตรทำมือของแอดเก้ได้เลขเก้าครับ ต่อมาครับดับบนของอาจารย์ได้เลขเจ็ด งวดที่แล้วดับสามผ่านนะครับหวยออกสี่แปดหนึ่ง ใบนี้ดับล่างของอาจารย์ได้เลขสองนะครับได้เลขสอง งวดที่แล้วดับสองผ่านนะครับหวยออกเก้าศูนย์ ต่อมาครับดับขาดล่างของอาจารย์ยาทิพย์ วี ไอ พี สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขสองนะครับ ดับขาดล่าง ได้เลขสอง สิบหก สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดับบนทุกหลักของอาจารย์ได้เลขหกนะครับ ได้เลขหกครับแนวทางของอาจารย์ยาทิพย์นะครับ ถัดมาครับดับล่าง ของมิสเตอร์ลักกี้ได้เลขหกนะครับดับล่างได้เลขหกสูตรใหม่นะครับอาจารย์ว่าแบบนั้นสูตรหนึ่งเนาะ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางดับบนของอาจารย์นะครับได้เลขสาม แนวทางมิสเตอร์ลักกี้ ใบนี้ดับบนทุกหลัก ของแอดนางพญาได้เลขศูนย์นะครับได้เลขศูนย์ วันที่อยู่ด้านบนนะครับสิบหก สี่ หก เจ็ด ดับบนทุกหลัก ต่อมาครับดับคู่ตรงล่างสิบชุด จับหน้าจอเอานะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางดับคู่ตรงบนสิบชุดครับ ปีหกเจ็ด ถัดมาครับหลักร้อยไม่มีของแอดดาว ตัวแรกได้แปดนะครับ ตัวสองได้เก้าสูตรเดิมได้สอง ตามนี้ครับตัวแรกแปดตัวสองเก้าสูตรเดิมได้สอง ถัดมาครับรับกินสองตัวล่างของแอดโซยุหกศูนย์รูดไปจนถึงหกเก้าครับ ใบนี้รับกินสองตัวบนนะครับหนึ่งศูนย์รูดไปจนถึงหนึ่งเก้าเลยครับ สิบหกเมษายน ใบนี้ดับเนนจานะครับดับล่างดับบน ต่อมาครับอีกหนึ่งข้อมูลนะครับของแอสโซยุเนาะ ดับบนดับล่างครับ มาต่อกันที่แนวทางดับล่างทุกหลักของแอดพิมมี่ได้เลขศูนย์นะครับ ใบนี้ดับบนทุกหลักของอาจารย์ได้เลขสอง ต่อมาครับดับแต้มล่างอ่าดับแต้มล่างของอาจารย์เวียงพิงนะครับได้เลขแปดครับได้แต้มแปด มาต่อกันที่ดับสิบล่างสูตรหก ของแอดปุ้ย สูตรของอาจารย์ได้เลขศูนย์นะครับ ใบนี้ดับสิบล่างสูตรสาม สูตรของอาจารย์ได้เลขหนึ่ง ต่อมาครับดับสิบล่างสูตรห้า สูตรของอาจารย์ได้เลขเก้า ต่อมาครับดับหน่วยล่างสูตรสี่ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขสี่ครับ ถัดมาครับดับหน่วยล่างสูตรสาม สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขสาม มาต่อกันที่แนวทางดับหลักร้อยของแอดมาแมราศีกัน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขสามครับ ใบนี้ผังเลขได้เลขห้านะครับผังเลขได้เลขห้า ต่อมาครับดับบนได้เลขเก้าดับล่างได้เลขหนึ่งแนวทางของแอดพอยนะครับ ดับเก้าบนดับหนึ่งล่าง ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ